จงใช้ชีวิตแบบคนจนแล้วคุณจะไม่มีวันจนอีกเลย การใช้ชีวิตแบบคนจนไม่ได้หมายถึงให้เราต้องไปตกระกำลำบาก กินอาหารราคาถูกๆ ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ขาดๆ แต่หมายถึงให้เรารู้จักเลือกกินเลือกใช้ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่กินทิ้งกินขว้าง หรือมีข้าวของมากมายเกินความจำเป็นนะคะ ถ้าเราใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ แบบนี้ไม่มีวันจนแน่ๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้เงินมากกว่า หรือเกินกว่าที่หามาได้ เช่นเอาเงินอนาคตมาใช้ หรือยืมเงินคนอื่นมาใช้ ทำตัวอวดรวยทั้งๆที่ไม่ใช่คนรวย เราก็จะอยู่แบบจนๆต่อไป โดยไม่มีวันเป็นคนรวยจริงๆได้เลย ใครไม่เคยจนมาก่อนก็คงยากที่จะรู้ว่าความจนมันน่ากลัวขนาดไหน ฝากไว้เตือนตัวเองกันค่ะ